ตายไปซะ เลือดมนุษย์ช่างอร่อย
ฉันคิดว่ามันไม่ง่ายสำหรับนายที่จะบ่มเพาะ ฉันจะให้โอกาสนายได้รอดชีวิต ปล่อยคนข้างในออกมา
อวดดีนัก ให้โอกาสฉันงั้นเหรอ ฉันคิดว่านายเห็นสถานการณ์ชัดเจนแล้วนะ ฮ่าฮ่า พอมีความสามารถอยู่บ้าง แต่หนีความตายไม่พ้นหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
นายมันน่ารำคาญ ถอยไป
เวรเอ้ย ด้วยแก่นแท้โลหิตของฉัน สังเวยอาวุธพิเศษเพื่อสังหารเจ้าคนอวดดีนี่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ